สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมจะมาพูดถึงอัปเดต 1 แล้วก็การเตรียมตัวก่อนที่อัปเดต 1.5 ที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าอัปเดตหน้า 1.5 เนาะก็จะเป็นอัปเดตของซิดที่จะเป็นการลงอีเวนต์ 10,000 ตัว 20,000 ตัว 30,000 ตัวเหมือนกับยูตะนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าการ AFK Shadow ในรอบนี้เนี่ย คู่แข่งมันค่อนข้างเยอะ ทุกคนจำได้ไหมฮะว่าตอนที่เป็นยูตะน่ะคนที่โหดๆคนที่เทพๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยมี คราวนี้คู่แข่งมายังน้อยนะฮะ แต่ว่ารอบเนี้ยทุกคนก็แบบมีตัวโหดๆกันแล้ว มีแบบ 0.1 กันระบาดเลยเงี้ย แล้วถ้าเกิดว่า Shadow มาปุ๊บเนี่ย แน่นอนว่ามันต้องหมดเร็วอย่างแน่นอน การเตรียมตัวเพื่อจะ AFK ของซิดหรือว่า Shadow ในรอบหน้านะฮะ คือผมอะมีสันนิษฐานว่าซิดถ้าเกิดว่าไม่ใช่ธาตุ Shadow หรือว่าธาตุมืดนั่นแหละ ก็คงอาจจะเป็นธาตุ Moon เพราะว่ามันเป็นธาตุที่ไม่มีแสงสว่างเหมือนกันเข้าใจไหมฮะ ก็คือ Moon นะฮะ Moon ก็คือพระจันทร์ไม่มีแสงสว่าง คือว่า dev อะเขาอาจจะคิดว่าเฮ้ยยูตะก็เป็นธาตุมืด รอบนี้ซิดอะก็คงเปลี่ยนเป็นธาตุ Moon ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ต้องรอดูต่อไปเนาะ ส่วนวิธีการเตรียมตัวเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเป็นตัวที่เป็นธาตุ Moon และธาตุ Sun หรือไม่ก็ธาตุ Shadow หรือว่าธาตุมืดนะฮะเพราะว่ามีความเป็นไปได้สูงมากๆที่ Shadow หรือว่าซิดเนี่ยจะเป็นธาตุมืดหรือว่าธาตุ Shadow เหมือนกันนะฮะก็คือตรงตัวเลยเนาะตัวมันชื่อว่า Shadow มันก็ต้องเป็นธาตุ Shadow ถูกไหมฮะก็ต้องใช้ตัวธาตุประมาณนี้นะครับก็หลักๆก็จะเป็นตัวอะไรก็ได้ ที่เป็นธาตุ Moon ธาตุ Sun ธาตุมืดนะฮะก็จะเป็นคานิกิในตู้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ยูตะโกจิต้าหรือไม่ก็เซเบอร์หรือตัวอื่นๆก็ได้นะฮะหรือว่าอาจจะเป็นตัวธาตุอื่นๆ ที่แบบว่า damage แรงมากๆ อย่างเช่นอาริมะกระต่ายอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเอโต้ก็ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะมาพูดถึงอัปเดต1กันเลยดีกว่า อัปเดต1มีอะไรน่าปั้นบ้าง จะบอกก่อนนะว่ามันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับผมซึ่งผมยกตัวอย่างมาแค่ 3 ตัว อย่างที่บอกมันคือความคิดเห็นส่วนตัวเนาะ ใน 3 ตัวเนี้ยจะเป็น 3 ตัวที่มีบทบาทมากที่สุดในอัปเดต1นะฮะก็คืออัปเดต1มันมีอัปเดตมา 13 ตัวแหละ แต่ว่าตัวที่มันมีบทบาทแล้วมันแบบดูเก่งมากจริงๆ ก็มีแค่ 3 ตัวนี้เท่านั้นนะฮะ3ตัวนั้นก็จะมี 1 ครับเอโต้โยชิมุระนะครับผมก็เป็นตัวที่ damage แรงนะครับผมตั้งแต่ยังไม่ได้อัพอะไรเลย เริ่มมาก็ damage เป็นแสนแล้วอะไรอย่างนี้นะฮะ skill ติดตัวของเอโต้โยชิมุระนะก็จะเป็น heal เลือดเมื่อฆ่าได้นะครับ 10%นะครับผมถ้าเลือดต่ำกว่า 30% นะครับเพิ่ม damage 30% ลด cooldown โจมตีลง 30% แล้วก็บวก 30% ความเร็วในการวิ่งนะครับผมแล้วก็ heal เลือด 30% นะครับผมคือผมก็จะพูดรวบรัดนิดนึงนะฮะก็จะสั้นๆนะฮะก็จะประมาณนี้เนาะคือเอโต้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่แบบว่าเหมาะกับการยืนใกล้ แต่ดันว่ามันยืนค่อนข้างจะไกลอยู่ คือเอโต้เนี่ย skill passive เนี่ยมันเหมาะกับการเป็นตัวแท้งหรือเป็นตัวชนนะฮะแต่ว่ามันดันยืนไกลเป็นตัว damage ซะงั้นเลยนะฮะผมก็เลยให้เป็นอันดับ3นะฮะอันดับ2เนี่ยส่วนตัวผมมองว่าจะเป็นในตัวของคานิกิในตู้นะคานิกิในตู้นะฮะ skill passive ของคานิกิในตู้เนี่ยก็คือ เมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะเพิ่ม damage 15% สูงสุดได้ถึง 75% เลยเนาะถ้าเกิดว่าเก็บ stack damage ครบถึง 75% เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โห damage เกือบเกือบล้านเลยนะ700,000 800,000ได้เลยนะครับผมแล้วก็ heal เลือด 3% นะครับผมต่อการโจมตีนะครับผมเนาะก็เป็นตัวที่เหมาะแก่การยืนเดี่ยวเหมาะการยืนเดี่ยวเนี่ยหมายความว่าตัวมันจะต้องโดนตีถึงมันจะเก่ง ถ้าเกิดว่ามันไม่โดนตีเนี่ยมัน damage มันก็จะเบา แต่ว่าไอ้ไคนิกิเนี่ยมันยืนค่อนข้างจะไกลมาก ส่วน skill passive แบบมันควรจะเป็นตัวยืนหน้า แล้วควรจะเป็นตัวแท้งควรจะเป็นตัววิ่ง เพื่อโดนตี โดนตีเสร็จ buff damage buff damage เพื่อที่มันจะเก่งขึ้น โหดขึ้น แรงขึ้น ถูกไหมครับ แต่ว่ามันกลับยืนไกลซะอย่างนั้นเลยนะฮะ มันก็เลยเป็นอันดับ 2 ของผมในตอนนี้นะ ผมก็เลยคิดว่ามันควรที่จะไปเล่นเดี่ยว ก็คือจัดทีมไปแค่ตัวเดียวอ่ะ ก็เลยแบบโอเค มันน่าจะเหมาะอย่างนั้นมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะ มันถึงจะรีดประสิทธิภาพได้สูงสุดนะครับผม ตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวอันดับที่ 1 ของผมในตอนนี้นะ ก็คงจะเป็นอาริมะนะครับผม คือ ตัวมันเนี่ยถ้าเกิดว่าได้ buff 0.1มา damage skill เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่าๆแต่ข้อเสียของมันคือ cooldown 70 วิ cooldown ค่อนข้างจะนานมากๆเลยนะฮะ แต่ว่า skill เนี่ยเมื่อใช้กับบอสเนี่ยจะแรงขึ้น 20%แล้วก็บวก 5% damage ทุกๆการฆ่า 1 ตัว สูงสุดอยู่ที่ 100%เลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเก็บ stack ครบ อัปเกรดครบ buff 0.1 damage skill จะอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านกว่าๆได้เลยนะครับผม แต่ข้อดีของมันจริงๆก็คือ skill โดนบอสแรงขึ้น 20%แล้วก็การโจมตีปกติของมันเนี่ยมีโอกาส 20%ที่ติด stun 1.75 วินาทีนะครับ ก็คือค่อนข้างจะดีมากๆ ก็คือเอามาขัดได้ดีมากๆเลยสำหรับอาริมานะ ถ้าเกิดว่าจะไป support เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เป็น duplicate นะครับผม ถ้าเกิดว่า evo อาริมาไปมันสามารถเรียกได้ 2 ตัวใช่ไหมเอา duplicate ไป เอาไปเลย 4 ตัว เรียก 4 ตัวตีแล้วติด stun รัวๆ แล้วก็ duplicate เนี่ยบวก damage 100%มันแรงอยู่แล้ว ไม่ต้องถึงขั้นเป็น 0.1 ก็ได้สำหรับผมมองอย่างนั้นนะ ติด stun รัวๆ แล้วก็ damage แรงอะไรเงี้ย ผมมองว่าค่อนข้างจะดีมากสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับ ส่วนถ้าเป็นคานิกิเนี่ย ผมมองว่าถ้าเป็น duplicate อ่ะ ก็โอเค แต่ว่าแนะนำว่าเป็น 0.1 เพราะว่าการที่มันมีตัวเดียว monster ที่อยู่รอบๆนั้นบอสด้วย มันก็จะเล็งแค่ตัวเดียว มันจะได้ไม่ต้องแชร์กับตัวอื่น มันก็จะโดนตัวเดียวแบบเต็มๆจังๆเลย เพราะว่า buff 0.1 เนี่ยมันเพิ่มเลือด 200%อยู่แล้ว มันถึกอยู่แล้ว และถ้ามันเป็น 0.1 เนี่ยก็จะแรงแบบก้าวกระโดดมากๆด้วยอะไรเงี้ย ผมก็เลยคิดว่าถ้าเป็น 0.1 จะดีกว่า ถ้าเป็น dupe มันจะเสกได้หลายตัว แต่ว่าบอสและตัวมอนเนี่ยมันก็จะเล็งตัวหน้าสุดก่อน และตัวที่ 2 มันก็จะไม่โดนตีถูกต้องไหมฮะ แต่ถ้าตัวหน้าตายปุ๊บ ตัวที่ 2 มันก็ต้องมาเริ่มเก็บ stack ใหม่ แต่ถามว่าจะมีโอกาสได้เก็บ stack ไหมไม่มี เพราะว่าอะไร บอสในประตูโจมตีเป็นล้านถูกไหมฮะ เวลาบอสระเบิดพลัง ทั้งตัวแรกตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4 ก็จะตายเรียบหมดทุกตัว ถูกต้องไหมครับ ผมก็เลยคิดว่ามันควรจะเป็น 0.1 นะครับ ส่วนเอโต้เนี่ย0.1 ก็โอเคนะครับผม 0.1 จะดีกว่า เพราะว่าการที่มัน damage แรงเนี่ยให้มันแรงให้มันก้าวกระโดดเข้าไปอีก แรงอยู่แล้วแต่แรงขึ้นไปอีกอะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะเอโต้เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นpassive ที่มันเหมาะกับการเป็นตัวแท้งถูกไหมฮะ เอโต้มันก็เลยเหมาะเป็นตัวแท้ง ลำดับที่2หมายถึงว่าตัวแท้งยืน2ก็คือเป็นเหมือนกับ มีแท้ง2ชั้น แท้งชั้นแรกและแท้งชั้นที่2ถ้าเกิดว่าชั้นแรกตายหากันหมดปุ๊บมันก็จะเหลือแท้งตัวที่2อยู่ชั้นที่2ป้องกันไว้อยู่เอโต้สามารถขัดไปช่วยขัดตรงนั้นได้นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะส่วนวิธีการหา reroll วิธีการหา reroll เนี่ยที่ผมแนะนำนะมีอยู่วิธีเดียวก็คือ การไปสุ่มตู้เพื่อเอา shiny แล้วก็มาย่อยเป็น reroll แต่ว่ามันต้องใช้ความเทพทูนิดนึงนะครับ คืออย่างนี้คือเราต้องเทพทูตรงที่ว่า ต้องไปเติมไอ้นี่ตัวของ Shiny Hunter 500 Robux หรือถ้าใครมีงบเหลือหรือว่ามีงบหน่อยเนี่ย ก็เติมในส่วนของ Battle Pass ทุกๆซีซั่นหรือว่าไม่ต้องทุกซีซั่นก็ได้ แล้วแต่ว่าซีซั่นไหนใครจะมีเงินตอนไหน แล้วแต่ซีซั่นนั้นๆ ซึ่งใน Battle Pass น่ะผมนับดูแล้วนะ มันจะได้ reroll ทั้งหมดประมาณ 160 กว่าๆ reroll เลยก็เกือบ200 reroll ครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็แนะนำว่า Battle Pass ก็สามารถช่วยได้ในเรื่องของ reroll นะครับกลับมาที่ Game Pass ก่อน Game Pass ให้เราเนี่ยเติม Shiny Hunter 500 Robux ตัวนี้ไปเนาะ เสร็จแล้วให้ทุกคนไปที่ Summon Summon เสร็จให้ทุกคนเนี่ยไปที่unit กาชานะ แล้วคือผมแนะนำว่าให้สุ่มตู้แรกที่มันใช้แค่ 500 ในการสุ่มนะครับ 500 เพชรในการสุ่มนะ เพชรเนี่ยเราจะไปได้จากการAFK Story ซึ่งผมก็แนะนำให้ AFK ใน Story มากกว่าเนาะ ซึ่งผมก็แนะนำให้ไป AFK ใน Story เนาะ ซึ่ง Story ด่าน 10 เลยมีโอกาสได้ประตู แล้วก็พวกเนื้อพวกนี้นะครับ คือตอนนี้เนี่ยไอเนื้อตัวเนี้ยคือเป็น คือใช้ Freeze Ranger เนี่ยได้ดีที่สุดในเกมณตอนนี้แล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ AFK ในนี้เนาะ คือตัวเนี้ยเราอาจจะไม่เห็นเพชรหรอก แต่ถ้าเราเล่นจบปุ๊บมันจะได้เพชรประมาณ 9 ถึง 11 เพชรได้เลย ก็คือวันวันนึงก็ได้ประมาณเกือบเกือบหมื่นเพชรหรือไม่ก็หมื่นเพชรกว่าๆได้เลยนะครับ ก็เพชรตรงนั้นอ่ะเอามาสุ่มในตู้นะครับผม สมมติว่าตอนนี้ผมมี game pass Shiny Hunter เรียบร้อยแล้วนะผมก็จะมากด E ตรงนี้ แล้วก็ตู้แรกนะครับ ตู้2เนี่ยค่าสุ่มมันแพง 1,000 กว่าเลยนะ คือมันไม่คุ้มนะครับผม ผมแนะนำว่าให้มาตู้แรกดีกว่าเนาะ ผมแนะนำว่า auto sell 1 2 3 นี่ไปเลยฮะ rare epic legend นะครับ ก็เว้นแค่ shiny เสร็จแล้วจะให้ทุกคนมาดูที่นี่ครับ ODDS ทุกคนกดเข้ามาแล้วใช่ไหมฮะ ทุกคนก็ต้องดูว่าใน 6 ตัวเนี้ยตัวไหนมี shiny บ้างเซนิสึมีไหมมีฮอกมี shiny ตัวนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มี shiny แต่ผมไม่แน่ใจว่าซาสึเกะนี่มี shiny ไหม ถ้าเกิดว่ามันมีแค่ 4 ตัว อย่าเพิ่งสุ่ม ให้ทุกคนรอตู้รีจนกว่ามันจะมี 5 ตัวถึง 6 ตัว ไอ้5ตัว 6 ตัวนี่หมายถึงว่าซันจิ shiny โกคู shiny ตัวนี้ shiny มีฮอก shiny แล้วก็อีกตัวตัวนี้มี shiny ด้วย 5 ตัวปุ๊บเราสุ่มได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าตัว mythic ตัวนี้มี shiny อีกเป็น6ตัวอีกโคตรจะดีนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่า mythic เป็น shiny แล้วก็ไปแลก reroll อ่ะมันก็จะได้เยอะมากกว่าเดิมนะครับตัวระดับ rare จะได้ reroll ทั้งหมด 1 อัน legend reroll 2 อัน ส่วน epic กับ mythic ผมยังไม่แน่ใจนะ ถ้าเราสุ่มเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาที่ตรงนี้ครับที่เป็นชิโนบุนะครับ มันจะเขียนว่า shiny normalist นะครับผม ก็กดเข้าไปเนาะแล้วก็กดบวกนี่ครับตอนนี้ผมมีโกคูกับตัวอะไรวะเชาใช่ไหมเถอะคือตัวเนี้ยผมยังไม่เคยคือว่าผมยังไม่เคยได้ mythic shiny แต่ผมมี secret ถ้าเป็น secret shiny เนี่ยเราสามารถได้ถึง5 reroll นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวระดับ rare จะได้แค่1ก็แลกไป แลกไปเลย นี่ครับนี่คือวิธีการหา reroll เนาะซึ่งแน่นอนว่าเราต้องใช้วิธีเทพทูสักนิดนึงนะฮะเพื่อที่จะได้ reroll กลับมา แต่ว่าผมมองว่าคุ้มนะ การลงทุนนี่ผมมองว่ามันค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพราะว่าไอ้ Shiny Hunter เนี่ยอยู่ตลอดถาวรนะครับ ส่วน Battle Pass เนี่ยแนะนำว่าเติมทุกๆซีซั่นมันก็จะอยู่ที่ประมาณ 599 บัคเพื่อที่จะซื้อพรีเมียมนะครับผมเนาะก็จะประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ารวมๆกันแล้วก็จะประมาณ 200 เกือบๆ300 reroll ได้เลย ถ้าเกิดว่าเอาการสุ่มกาชาประมาณ 20,000 30,000 เพชรเนี่ย กับ Battle Pass Premium เนี่ยเอา reroll มารวมๆกันแล้วเนี่ยก็จะเกือบๆ300 reroll ได้เลยนะครับก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีสั้นๆในเพียงเท่านี้เนาะซึ่งผมก็ไม่ค่อยได้ ลงคลิปบ่อยมากนักนะผมก็ต้องขออภัยด้วยสำหรับคนที่ติดตามรับชมข่าวสารอะไรต่างๆ ซึ่งผมก็เป็นคนที่แบบว่ายอด sub ก็ยังน้อยๆนะจะให้ข้อมูลอะไรไปมากไม่ได้ เพราะว่ามันมีความน่าเชื่อถือน้อย เพราะว่าส่วนมากแล้วทุกคนก็มักจะไปดูช่องที่มันแบบยอด sub สูงๆยอดวิวเยอะๆ เพราะว่ามีความน่าเชื่อถือเยอะใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกับว่าเขามีเครดิตเยอะกว่าผมอะไรประมาณเนี้ยอ๋อผมขอเพิ่มเติมอะไรอย่างหนึ่งสั้นๆ เกี่ยวกับวิธีการเลือกใช้ Ranger แบบสั้นๆ มีอยู่ 3 อย่างที่ผมจะบอกไว้นะฮะ อันดับที่ 1 ตัววิ่ง ตัวแท้ง ตัวชนที่ดี ควรยืนใกล้ให้ตัวทำ damage หลักตี คุณสมบัติที่ดีคือ ต้องยืนนาน วิ่งไว เพื่อที่จะวิ่งมาเติมหน้าได้ทัน ก่อนที่ตัวแท้งจะตายกันหมดแล้วก็มาตีตัว damage ตัวหลังของเรา ตัวที่เลือดเยอะ วิ่งไว อัตราการหลบหลีกเยอะ แต่ว่ายืนจุด 30 ขึ้นไป ยืนจุด20 ขึ้นไปอย่างเงี้ยนั่นไม่ใช่คุณสมบัติที่ดีของการเป็นตัวแท้งและไม่ใช่ตัวแท้งเลย เพราะว่าในความหมายของคำว่าแท้งคือคุณต้องแท้งแล้ววิ่งไปชนมอนเพื่อให้ตัว damage หรือว่าพูดง่ายๆก็คือ carry เนี่ยโจมตีฟรีๆนะครับผมนี่คือความหมายของคำว่าตัวแท้งตัววิ่งตัวชนเข้าใจไหมฮะก็จะประมาณนี้เนาะอันดับที่ 2 ตัว damage คุณสมบัติที่สำคัญมากที่สุดก็คือมันต้องเป็นตัว damage ที่ยืนไกลคือทั้ง 3 ข้อนี้จะพูดถึงตอนที่มันอัปเกรดขั้นเต็มแล้วนะคือตัว damage เนี่ยจะต้องยืนไกลนะครับแล้วก็ damage แรงแล้วก็วิ่งไวด้วยประมาณ 3.5 ขึ้นไปนะวิ่งไว 3.5 ขึ้นไปนะหรือว่าบางตัววิ่งช้าแต่ วงกว้างมาก เช่นยูตะ ตอนแรกยูตะของผมวิ่ง 3.9 อัพ max ปุ๊บเหลือ 2.4 แต่ว่ามันยืนระยะ 66 แบบเนี้ยใช้งานได้ครับ แล้วก็ดีมากๆด้วย เพราะว่าวงมันกว้างมากนะฮะ ก็ต้องมีข้อดีข้อเสียกันไปนะ ก็คือสามารถลบล้างกันได้อะไรอย่างนี้ มันก็สามารถใช้งานได้นะครับ อันดับที่3เลยก็คือตัว support ตัว slow ตัว stun ตัวตีติดมือหัวอะไรประมาณนี้หรืออื่นๆที่มันสามารถชะงักศัตรูได้ slow ศัตรูได้ควรจะเป็นตัวที่ยืนไกล cooldown การโจมตีปกติน้อย อย่างเช่นอาริมะตีธรรมดามีโอกาสที่ 10% ที่จะติด stun 1.75 วิ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้อาริมะตีปกติไวที่สุดไม่เกิน 2 วิจะดีที่สุดเลย 1.5 1.8 หรือ 1 วิจะดีที่สุดเลย เพราะว่ามันต้องเน้นโจมตีปกติเพื่อที่ได้ติด stun รัวๆนั่นเองนะครับ ต่อไป cooldown skill ต้องน้อย อย่างในกรณีของอาริมะเนี่ยตีปกติมีโอกาส 20% ที่ติด stun 1.75 วิถูกไหมครับ แต่ว่าในกรณีของกระต่ายบันนี่เนี่ย skill passive ของมันคือมันบอกว่าในการใช้ skill ของมันเนี่ยมีโอกาส 20% ที่ติด stun 5 วินาที นั่นหมายความว่าตัวกระต่ายเนี่ยต้องเน้นการใช้ skill เพื่อที่จะได้ติด stun รัวๆนั่นเอง ซึ่งเนี่ยผมก็ได้ใส่ลด cooldown skill ลงเหลือเพียง 9.8 วินาที ซึ่งกระต่ายแน่นอนว่าผมเหมาะกับ dupe แต่ถ้าใครได้ 0.1 มาก็ไม่เป็นไรไม่ต้องรีทิ้ง เก็บไว้และใช้งานยาวๆได้เลยนะครับผม หรือใครที่ dupe มาก็ไม่ต้องหา 0.1 ก็ได้ เก็บ reroll ไว้ใช้กับตัวอื่นก็ได้ ก็ใช้ได้ยาวๆเหมือนกัน ยาวๆเลยเรื่อยๆเลยประมาณนี้เนาะ และคุณสมบัติเพิ่มเติมของตัว support ก็คือเน้นจำนวนนะครับ เน้นจำนวนเข้าว่านะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่อัปเดต 1.5 แล้วผมจะมาสอนวิธีการ AFK Shadow และจัดหาตัวละครมาจัดทีมเพื่อไป AFK กัน เจอกันอัปเดต 1.5 สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ